สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปียโนช n แนลนะคะวันนี้ก็อยู่กันในเกม t The Sims free play นะคะเราก็จะเริ่มเรื่องด้วยการที่อ,อ,อริสเรียนจบนะคะตอนนี้อริสเรียนจบแล้วนะคะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะผ่านไป1ปีแล้วนะคะผ่านไป1ปีอริสก็โตนะคะ นี่นะคะอลิสก็โตเป็นสาวแล้วเราจะมาแปลงโฉมอลิสกันนะคะอลิสผู้ที่โตเป็นสาวขอเปลี่ยนสีหน้าสีลิปสติกก่อนนะคะดูไม่เวิร์กกับหน้าของน้องเลยอะดูแก่เกินโอเคไม่ต้องแต่งหน้าเต็มนะคะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนะคะ คืออาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะคะเพราะว่าบ้านของเปียกอยู่ในเขตก่อสร้างบ้านนะคะก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะก็ขออาภัยด้วยเนาะโอเคทรงผมอลิสจะทรงไหนดีเดี๋ยวจะเป็นทรงนี้หรือทรงนี้ไม่เอามันดูแก่เนะาะอลิส ตูแล้วอ่ะให้อลิซทรงนี้ดีกว่าทรงผมทรงนี้ดูน่ารักเก๋ๆนะคะแก่ไหมอ่ะไม่แก่นะคะไม่แก่หรอกแล้วก็ดูใส,ส่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะโอเคทำไมชุดนี้น่ารักจังเลยอ่ะเป็นสีเหลืองๆนะคะโอเคเข้ากับสีผมดีจะเอาชุดนี้นะคะดูน่ารักสมวัยนะคะอลิกสก็ คือเรียนจบเรียนจบทุกอย่างแล้วนะคะคือจะจะไปคือจะเข้ามาหาลัยแล้วนะคะจบมหเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะแต่งซิมทุกตัวให้เสร็จนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็แต่งตัวซิมเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยดีกว่า อันนี้ค่ะน้องโตแล้วนะคะน้องอยู่ไหน่ะอลิสตัวน้อยของเราเอา้าอยู่ไหนอะ่ะอลิสอลิสนี่นะคะอลิสนะคะมันอยู่มาหาลัยแล้วนะคะโอเคเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ คืออีพีนี้คือจะให้น้องย้ายบ้านกับแม่นะคะคืออีพีนี้แม่จะรู้นะคะว่าว่าพ่อนอกใจนะคะแม่ก็แบบแก่แล้วนะคะดูคุณแม่สีหัวงอกแล้วคือไม่ค่อยดูแลตัวเองคุณพ่อก็แอบมีชู้เหมือนตอนก็อีพี EP ที่แล้วก็บอกไปนะคะว่าเป็นชู้กับเพื่อนของแม่นะคะคือสองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยมากโอเคให้มาทะเลาะกันต่อเลยดีกว,ว่า ลาลลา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 ,ลา,ลา,ลาน้ำเย็นมากเลยอะวันนี้ต้องไปโรงเรียนออไม่ใช่มาหาลัยนะคะต้องไปมาหาลัยเออเซ็กซี่จังเลยจ้ะน่ารักจังเลยนะคะดูสิ <c oughs> ตัวน่ารักแต่งตัวน่ารักมากคุณผมหิวข้าวคุณรู้หรือเปล่าทำไมคุณไม่ไปทำกับข้าวทำไมต้องให้ผมบ่นทุกวัน ฉันเหนื่อยนะคะคุณลูกก็มีถธไมไปบอกลูกคุณก็อ้างแต่ลูกแต่ลูกทำไมช่วงนี้คุณชวนฉันทะเลาะบ่อยจังคุณแอบมีคนอื่นใช่ไหมเออะเออะอะไรก็ว่าผมมีคนอื่นผมชักจะเบื่อคนแล้วนะเบื่ออะไรก็มีแต่เบื่อกับเบื่อคือทะเลาะกันทุกวันตอนนี้ความรักก็จืดจางเรียบร้อยนะคะ กินไปซะอาหารเดิม,ดมแต่คือหนูไม่หิวนะคะอลิสไม่หิวแต่จะไปนั่งนั่งนั่งอยู่ในโต๊ะนั่งนั่งกินกับทุกคนนะคะคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะก,กันอีกแล้วหรอคะทำไมทะเลาะก,กันบ่อยจังเลยคะครอบครัวเราเราิ่มไม่มีสีสันแล้วนะ ได้มีความสุขเหมือนเดิมมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะแม่พ่อไม่มีอะไรหรอกลูกพ่อแค่เหนื่อยกลับจากทำงานมาหิวข้าวพูดกันดีๆก็ได้นี่คะไม่จำเป็นต้องตะคอกหรือทะเลาะกัน บ่นกับแม่เมื่อกี้ยังต้องมาฟังลูกบน่นลำคาญจริงๆเลยโหใครมีพ่อแบบนี้นี่น่าเสียใจนะคะอลิซค่าแม่เราไปนั่งคุยกันที่ห้องนั่งเล่นสักพักสักคู่ดีกว่าไหมลูกได้สิคะ รอให้ทั้งคู่เดินมาถึงก่อนนะคะโอ้ทำไมหนูต้องอ้อมลูกทำไมต้องอ้อมโอเคจะให้ทั้งสองคนคุยกันนะคะอลิซแม่ตัดสินใจแล้วแม่จะเลิกกับพ่อทำไมล่ะคะแม่แม่รู้สึกอะไรบางอย่าง เหมือนพ่อไม่ได้รักเราแล้วเหมือนพ่อมีคนอื่นแม่คิดมากหรือเปล่าคะแม่อยากคิดมากเดี๋ยวอาการจะกำเริบนะคะแม่ของนางเอกเป็นความดันเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะถ้าความความดันขึ้นนี่ก็อาจจะส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะในเรื่องนะคะ คือไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าพูดถูกไหมแม่คิดว่าเราพอกันแค่นี้เถอะลูกบ้านของคุณยายแม่ของแม่ท่านซื้อบ้านไว้ให้ก่อนท่านจะเสียนั่นคือมรดกชิ้นสุดท้ายที่คุณยายไว้ให้กับแม่เรอคะแล้วพ่อรู้ไหมคะ พ่อไม่รู้แม่ไม่ได้บอกพ่อถ้าแม่บอกพ่อแม่กลัวว่าพ่อจะขายบ้านหลังนั้นทิ้งทำไมพ่อต้องขายล่ะคะทั้งๆที่เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วทำไมต้องขายบ้านหลังนั้นก็เก็บไว้ให้หนูก็ได้แล้วทำไมต้องขายคะที่ดินผืนนั้นสมัยนี้ราคาแพงมาก ถ้าได้มาสมทุกกับธุรกิจของเราพ่อเองก็คงอยากมีเงินมากแม่จึงไม่อยากบอกพ่องั้นหรอคะแม่คะหนูมีอะไรจะบอกแม่ด้วยคะ่ะหนูคิดมาตลอดเป็นเวลาหนึ่งปีจนตอนนี้หนูเรียนจบแล้วหนึ่งปีผ่านมา หนูก็เรียนมาหาอะไรตลอดเวลาที่แม่ไปทำงานพอเขาพาป้าเมดี่มาที่บ้านทุกวันอันเห็นนะลูกจริงเหรอจริงสิคะแล้วเขาก็คุยเรื่องลูกลูกอะไรของเขาก็ไม่รู้หรือว่าเขาสองคนจะมีลูกกันเหรอคะแม่จริงเหรอลูกถ้าแม,ม่ไม่เคยรู้งั้นวันนี้ แม่ก็ไปทำงานเหมือนเดิมแต่แม่ต้องกลับมาก่อนเวลาเลิกงานและแม่จะได้เห็นในสิ่งที่แม่ต้องการและแม่จะได้รู้ความจริงถึงตอนนั้นเราค่อยย้ายบ้านนะคะถ้าแม่บอกเลิกพ่อโดยที่ไม่มีเหตุผลยังไงก็ไม่มีประโยชน์คะ่ะโอเคถ้าสองคนคุยกันจบก็จะให้คุณแม่ไปทำงานนะคะ คุณแม่ไปทำงานเดี๋ยวเมีเดี๋ยวอลิสก็ไปทำการบ้านอยู่ในห้องมันทำได้ใช่ไหมกดถูกอยู่ใช่ไหมเนี่ยทำการบ้านอยู่ในห้องในบ้านนะคะอ๋อโอเคทำรายงานนะคะ ป้าเมรีคุณป้าเมรีมีลูกสาวอยู่นะคะลูกสาวของป้าเมรีนี่ค่ะเจนนี่นะคะน้องเจนนี่โอเคเดี๋ยวให้เขาอาบน้ำก่อนนะคะไม่ได้เข้ามาเล่นแค่สองวันเองนี่ค่ะเจนนี่เป็นผู้หญิงที่แซบนะคะแซบแซบเนาะเป็นคนที่แบบแซบแซบแซบพอไหมล่ะคะดูสิ โชว์เนินอกหิวจังเลยอะ่ะไม่รู้จะกินอะไรกินอะไรแน่ในตู้ตู้เย็นก่อนลาลาลนนา,า,า,าเอ๊ะวันนี้คุณแม่จะไปไหนคะแม่จะไปหาคุณพ่อของลูกไงจ๊ะคุณพ่อของลูกคงจะรอนานแล้วอะ่ะแม่ไม่กลัวหรอคะ กลัวอะไร้ะลูกแม่ไม่กลัวว่าป้าแอนนาจะรู้หรอคะจะรู้อะไรเหรอลูกจะรู้ได้ไงหัวตื้นขนาดนั้นจะรู้ได้ไงว่าแม่คบกับสามีเขาอยู่แม่ก็อย่าชะล่ะาใจไปนะคะถ้ารู้ขึ้นมาจะไม่มีเพื่อนเอาค่ะคุณลูก วันนี้แม่ไม่กลับบ้านนะเพราะว่ายายแอนนาทำงานถึงเช้าแม่จะกลับทำงานอ๋อแอนนาไม่ใช่แอนนาทำงานถึงเช้านะคะแอนนาแบบคือเมลี่ก็ไปสืบมานะคะว่าแอนนาทำงานแค่ทำงานแบบสมมติไปวันนี้ก็จะกลับพรุ่งนี้ประมาณกลางวันนะคะเที่ยงเที่ยงแล้วเมลี่ก็จะไปหา พ่อของนางเอกนะคะคือเพิ่งเริ่มแต่งก็จะมีตะกุตตะกักบ้างนะคะเพราะว่าแต่งเองมาแล้วโอ้ยง่วงจังเลยอะ่ะมั่นไว้ก่อนได้ไหมอ่ะมั่นไวแเราค่อยแต่งงานอะไรประมาณนี้โอมั่นยังไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ยังไม่เลิกมันต้องมีคู่ แหมคุณรู้ใช่ไหมคะว่าแอนนาทำงานหนึ่งวันครึ่งใช่สิคะไม่งั้นฉันไม่มาหาคุณหรอกคิดถึงคุณมากคุณรู้ไหมรู้สิผมอะ่ะก็คิดถึงคุณเหมือนกันแล้วเมื่อไหร่คุณจะเลิกกับยายแอนนาคะ เมื่อคราวก่อนเราก็คุยกันแล้วนะไม่รู้สิโอเคนี่แหละตอนนี้แหละค่ะจะให้แอนนาม,มาเห็นนะคะคืออลิสรู้อยู่แล้วนะคะว่าป้าเมลี่มาแล้วแต่เงียบๆไว้นะคะส่งข้อความหาแม่คุณแม่คะป้าเมลี่มาแล้วค่ะจัดไปลูกสาวแม่ จิงิงิง,งเสียงใครเดินอยู่ข้างนอกคะ่ะน่าจะเป็นยายอลิสแหละอลิสก็อยู่หรอคะใช่แล้วอลิสไม่ไปบอกยายแอนนาหรอคะไม่บอกหรอกอย่ายคิดมากกึกกึก นี่มันอะไรกันคุณผมอธิบายได้นะคุณอธิบายอะไรคะคุณจะอธิบายอะไรเรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้ฉันขอไปรอข้างนอกนะนี่มันอะไรกันคุณไหนคุณบอกว่าคุณมีแค่ลูกกับฉันแล้วนั่นเพื่อนฉันนะนั่นยายเมลี่เพื่อนฉันนะคุณทำได้ไง อะไรของคุณเนี่ยก็คุณเป็นแบบนี้ไงหน้าเบื่อไม่น่าคบดูสิผมเเ้าลุงลังแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยแต่งตัวอย่างกับป้าใครเขาตะออยากอยู่กับป้าป้าอย่างเธอผมตัดสินใจแล้วเราหยุดคุณไม่มีสิทธิ์มาบอกเลิกฉันฉันตั้งหะที่จะบอกเลิกคุณใช่ เราเลิกกันเถอะโอเคนะคะเลิกกันเป็นที่เรียบร้อยเก็บข้าวของไปที่บ้านใหม่กันเลยดีกว่าฝากดูแลสามีเก่าฉันด้วยนะได้เลยจ้าไม่ต้องห่วงนะจ้าแอนนา ยังไงเราก็เคยเป็นเพื่อนกันเธอเนี่ยมันไร้รสนิยมดูสิหนังก็เหี่ยวหมดไม่ดูแลตัวเองเลยอ่ะผู้ชายที่ไหนเขาจะมาชอบเขาไม่ชอบผู้หญิงที่ห่มหมจืดจืดอย่างเธอหรอกนะ ฉันก็งงทำไมเธอถึงยังทนอยู่ได้นะไม่ดูสภาพตัวเองเลยไม่สงสารเจสันหรือไงที่มีภรรยาแบบนี้อลิสก,ก็ยืนฟังอยู่ในห้องนะคะทะเลาะกันหนักมากโอเคค่ะ EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเจอกัน EP มาที่บ้านมา อีพนะีหน้าที่บ้านใหม่ของอลิสนะคะคือตอนเริ่มคลิปลืมบอกนะคะว่าซีรีส์นี้คือคืออีพีที่สองแล้วย้ยอีพีต่อไปก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ